ลุยเลยนาโอโตะเร็วเข้า
โอเค รวมพลัง ไป
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แอดมิน ULTRA GAG แห่งเพจ ULTRA GAG นะครับ แล้วก็มาพบกับรายการ U.G.REVIEWTOY episode ที่เท่าไหร่วะ ลืมช่างเลยที่3มั้งที่3วันนี้ครับ ผมได้ของ rare มาครับ ตามสัญญาที่เราจะมารีวิว ซึ่งเป็นของ rare ที่ผมหามานานมาก มาเกือบ3ปี แล้วผมเพิ่งมาเจอกันแบบง่ายๆเลย โอ้โหแบบ เจอทีที่ผมแทบกรี๊ดเลย แทบกรี๊ดกลางร้านเลย มันก็คือ Axepter นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเกิดยุคผมก็คงจะรู้นะว่ามันคืออะไร Axepter อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเขาเรียกอย่างนี้ป่ะนะ เพราะภาษาไทยก็ไม่มีเรียกครับ Axepter คือ เอางี้นะ คือผมจะเรียกว่า Axepter ไปก่อน ถ้าผิดอะไรขออภัยด้วย โอเคนะ โดยเรื่องนี้นะครับมาจากเรื่องกริดแมน นักรบซามูไร <laughs> คือมันไม่ใช่ชื่อแบบของไทย มันคือชื่อของฝั่งอเมริกาที่เอามาแปลไทยไง แต่เอาจริงมันก็ชื่อกริดแมนนักสู้คอมพิวเตอร์ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นรายการโทคุซัตสึรีวิวออกมาเพื่ออธิบายทีหลัง แต่เราจะไม่อธิบายในนี้ เราจะบอกว่านี่คือเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของกริดแมนนั่นเองครับ ซึ่งตอนเด็กๆเว้ยคือดูแบบโหมันสุดยอดมากเลย คือเรื่องนี้มันจะ ประมาณว่ามีไวรัสคอมพิวเตอร์ที่เป็นสัตว์ประหลาดบุกเข้ามาในโลกคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นกริดแมนที่เข้าไปต่อสู้ในโลกคอมพิวเตอร์ด้วย สมัยนั้นดูแบบโอ้โหสุดยอด แม่งโคตรเท่ อุ้ยโทษครับพูดคำหยาบ <laughs> โอเค นี่ครับผมได้มาในราคา300บาท สุดยอด คือนี่เป็นของ rare มากเลยนะเว้ย คือหายากโคตรๆอ่ะ แล้วราคาแค่300อ่ะ เป็นไปได้เหรอ ผมได้มาในสภาพนี้นะครับ ไม่มีสายรัดข้อมือไม่มีกล่อง ก็ยังดีอะวะ แล้วก็ไม่มีฐานยังดี โดยนี้ครับเราให้ดู detail ก่อน ถ้าเป็นของในกล่องมันจะมีสติ๊กเกอร์มาให้คือจะเป็นสีแดงให้ติดตรงนี้1อัน เป็นสีเหลือง2อันให้ติดตรงนี้นะครับ ที่เป็นแถมเนี่ย โดยลูกเล่นนะครับ ง่ายๆครับ ไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะ ด้านหลังเนี่ย ใส่ถ่าน อย่างนี้นะ เป็นถ่าน เดี๋ยวนะ ให้ดู ใส่เล็บ นี่ถ่าน 2A เอ้ย 3A 2ก้อน มันเป็นระบบล็อกที่เรียบง่ายแต่แข็งแรงดีนะผมชอบ นี่ก็จะเป็นที่ใส่แขนข้อมือซึ่งเราไม่มีปล่อยไปแล้วก็จะมีสติกเกอร์ติดตรงกลมๆนี้สองข้างเลยนะครับ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า เทปนี้อาจจะสั้นๆนิดนึง มันอาจจะสั้นนิดนึงนะทำใจ <laughs> อาจจะสักไม่เกิน5 นาทีได้มั้ง มา เรามาดู detail กันก่อน detail แม่งสวยงามมาก อุ้ยหยาบอีกแล้วโทษทีครับ detail มันสวยงามมากครับ แล้วดูขนาดครับ ขนาดนี่กำลังดีครับ คุณดูขนาดสิครับ คุณดูขนาดครับ <laughs> โอ้ย ไป คุณดูขนาดครับ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมากเกินไป พอดีมือครับ สุดยอดครับ ดูแล้วเหมือนขนาด1ต่อ1ในหนังเลยอ่ะ สุดยอด คุณพระ โอเคครับ เราจะมาดูลูกเล่นกันหน่อยดีกว่าครับ เทปนี้ผมว่าไม่น่าเกิน10 นาทีมั้ง <laughs> ไม่น่าเกิน5 นาทีด้วยซ้ำมา เวลาแปลงร่างนะครับ พระเอกของเราจะพูดว่า X Flash มั้ง X Flash แต่ของไทยจะพูดเป็นรวมพลังแล้วไปอ่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ฟังญี่ปุ่นมาเขาพูดว่า X Flash ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยครับ ดูนะครับ กดตรงนี้นะ นี่อุ้ยเอาติดแต่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสอง ปึ๊บ อีก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองปึ๊บ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะกางออกมา แล้วเวลาเก็บก็พับเก็บเลย แต่นี่ยังไม่ใช่ลูกเล่นจริงๆของมันครับ คือถ้าเกิดเรากดเงี้ย มันก็เป็นแบบกลางธรรมดาไง แต่ถ้าเกิดเรากดจนสุดแล้วก็คุณดูนะครับ ไอ้ยะสดสดงดงาม สุดยอด คุ้มค่า เอาใหม่นะครับ Except Flash คือผมชอบมากนะ เสียงมันดังใช้ได้เลยแหละ แต่ถ้าเกิดเล่นไปเล่นมาก็รู้สึกรำคาญนะ แต่ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ เขาเรียกว่าอะไร เสียงมันตัดแบบ พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันตัดดับปุ๊บไปเลยอ่ะ มันไม่ใช่แบบ slow แล้ว อุ้ยกล้องสั่น คือมันไม่ใช่แบบ slow แล้วค่อยๆค่อยๆลดเสียงแล้วก็หยุดไปอ่ะ คุณลองฟังดูอีกทีนะครับ เห็นไหมเสียงมันจะตัดวุบไปเลย อีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ คือปุ่มสีทองนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันคือลูกเล่นอะไรนะ เพราะผมไปดูของญี่ปุ่นมาเขาก็ไม่ได้บอกเป็นลูกเล่นอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็น กด เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ กดไปหนึ่งที มันไม่ใช่ลูกเล่นแบบ โหมดติดต่อสื่อสารของกริดแมนอะ คือผมรู้สึกว่ามัน อันนี้ผมเดาๆนะ อาจจะเป็นลำท่าเสียงเอฟเฟกต์ลำแสงท่าไม่ตายของกริดแมนอะ เรามาลองอีกทีนะครับ ผมอยากรู้จังเลยถ้ากดอันนี้ก็กดอันนี้จะเป็นยังไง ลองดูกัน มันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า ผมเอาเป็นว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปุ่มปล่อยลำแสงถ้าไม่ตายนะ ลองอีกรอบหนึ่ง แต่เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกรำคาญเหมือนกันนะ <laughs> เสียงมันดังนะ แต่บางทีก็ดังเกินไปอ่ะ ก็ คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ที่สำคัญนะครับ จากที่บอกไปตอนแรกนะครับ DX ชิ้นนี้ไม่มี ปุ่มเปิดปิด ผมจะงงปุ่มเปิดปิดมันอยู่ตรงไหนวะ คือมันไม่มีเว้ย คือใส่ถ่าน เนี่ย ใส่ถ่านปุ๊บ เสียบ ปุ๊บ กดเล่นเลย คือมันไม่มีปุ่มเว้ย ไม่รู้ ไม่ใช่เพราะว่ามันมีแต่ว่าผมหาไม่เจอเปล่า นี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็โดยรวมนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ กับ DX หายากชิ้นนี้กับราคาแค่ 300 นะครับ คือตอนแรกผมก็ช็อกเว้ย เฮ้ย มัน 300 เองเหรอวะ ทันใดนั้นไม่รีรอครับ ผมรีบเรียกเจ้าของร้านมาเปิดตู้แล้วก็รีบซื้อเลยครับ มันสุดยอด มันสุดจะฟิน ก็ ความจริงในผมได้มา 2 ชิ้นนะครับ ก็คือ DX Xpander ของ Ultraman Gaia นะครับ ซึ่งผมลองถามในเพจได้จะให้ผมรีวิวอะไรระหว่างอันนี้กับ Xpander ผลที่ชนะขาดก็คือเจ้า Axepter นี่นั่นเองครับ คือ Axepter ผมไม่รู้ว่าเรียกงี้ป่ะนะ แต่ผมไม่รู้มันเรียกไงอ่ะ อ่านไม่ออก <laughs> ก็เอาเป็นว่าเราขอจบเทปนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน เทปนี้โคตรสั้นเลย ตั้งแต่ถ่ายมา 3 เทป เทปนี้สั้นสุดแล้ว <laughs> ก็เอาเป็นว่าเราขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอเล่นสักทีก่อนไป โอเค ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันเทปต่อไปกับ Xpander